ทักทายครับทักทายนะครับ สุดยอดนะครับ คุณกุสุมาครับได้ไหมครับกุสุมาครับ ได้ไหมครับราชพัฒนาครับ สวัสดีครับสิบหกท่านครับ สิบหกท่านครับปังบ่ครับพี่น้อง ได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์ต้องปังแน่นอนครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปพ่อนนท์นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์นะครับสิบหกท่านนี่ครับได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์บ่ครับ ขอสติกเกอร์คนละสามดวงครับ สิบหกท่านครับขอสติกเกอร์คนละสามดวงมานะครับส่งสติกเกอร์มานะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นครับส่งสติกเกอร์มานะครับผม นะครับ สติกเกอร์มาคนละสามดวงครับ นะครับ ส่งสติกเกอร์มาคนละสามดวงครับ เชื่อว่าหลายคนโชคหมานครับโชคหมานอีหลีครับ เชื่อว่าหลายคนโชคหมานครับนะครับคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์น่ะโชคหมานแน่นอน นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์โชคหมานแน่นอนนะครับ ลอง เชิบๆในคลิปพ่อนนท์เบิ่งนะครับว่าพ่อนนท์หมานบ่มื้อนี้ครับผมว่าพ่อนนท์หมานนะครับ อ่า สามตัวขนาดนี้นะครับหมานแท้ๆล่ะผมว่านะครับเนาะ ยี่สิบห้าท่านครับผู้ใดหมานสปปลาวนะครับคอมเมนต์มานะครับ ส่งสติกเกอร์มานะครับ คนที่เบิ่งคลิปพ่อนนท์นะครับคอมเมนต์มานะครับต้องหมานแน่นอนครับ คุณเจนจิลาครับหมานบ่ครับพี่น้อง คุณเจนจิลาครับหมานบ่ครับสปปลาวครับหมานบ่ครับ โอ้ได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์น่ะหมานแท้ครับสามตัวเลยครับ อ่านะครับคันเบิ่งคลิปพ่อนนท์ได้สามตัวเลยครับ นะครับหมานบ่ นะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับพี่น้องครับ พีเอสชำนาญนะครับร้านนี้อ่าอาหารอีสานพระสวบเพราะว่าเราต้องได้ครับเนาะนะครับเพราะว่าเราเป็นคนพูดสามหาหนึ่งเก้าเนาะอ่าแล้วเอาอายุเราอะครับสามหาร่วมครับ อายุของอีหลาเนาะเป็นสามหาหนึ่งเก้าโอ้ยปังเลยครับมาสามตัวเลยบาทเนี่ยดีตัวบสี่ตัวพี่น้องออกเก้าหาหนึ่งเก้าเนาะเก้าเก้าหาเก้าหนึ่งเกือบสี่ตัวบนท้องเนี่ยครับพี่น้องนะครับปังวะครับ คุณเจนจิลาปังวะครับปังวะครับนะครับยูแพรกษาไม้ด้วยครับมือนี้ครับสาวน้อยเพชรลำแพงครับยูแพรกษาไม้นะครับ ดับเพลิงเนาะศูนย์มาเท่าดับเพลิงมันครับดับเพลิงแพรกษาไม้นะครับศูนย์ประการครับศูนย์ประการมื้อนี้ครับ มากันหลายๆครับนะครับ ไปโชคไปมาน้ำกันครับหาหนึ่งเก้าหาเก้าหนึ่งมาไล่ลนลนข้อแท้ครับมือนี้ครับ มาไล่อีหลาลนข้อคือเก้าครับมือนี้ครับหาเก้าหนึ่งเต็มๆครับ เต็มๆครับสปป.ลาวเต็มๆครับกดไลค์ให้นะครับคนละไลค์ครับคนละไลค์กดไลค์นะครับนะครับ
นี่เหรอจอไหน
กดไลค์ให้นะครับกดไลค์นะครับ
แต่รถไฟอ่ะ
ผู้ใดผ่านมาคลิปนี้กดไลค์ให้เด้อครับนะครับปังครับปังนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับในนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับหมอลำมาแรงครับ ปังปังครับสปป.ลาวคืนนี้ครับเป็นวันอาหารน้ำกันครับอยู่แพรกษาไม้นะครับสมุทรปราการครับดูดับเพลิงสมุทรปราการเนาะดับเพลิงแพรกษาไม้ไปกันเลยครับคืนนี้ครับนะครับ ไปกันหลายๆด้วยครับพี่น้องครับ ไปกันหลายๆนะครับสำหรับ